พรีเมียร์ลีกวีคสาม แดงเดือดยกแรก ปีศาจแดงได้รับการชูมือ จบไปแล้วสำหรับแดงเดือดยกแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ซึ่งผลอย่างที่ทราบกันไปแล้วว่า ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะหงส์แดงลิเวอร์พูลไปได้ชนิดหักปากกาเซียน สองประตูต่อหนึ่ง ซึ่งเรามาดูกันดีกว่าว่าเกมนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างสวัสดีค่ะ พบกับ Sportbar ออนไลน์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ โดยเอริกเทนฮากได้ตัดสินใจให้โอกาสกับไทเรลมาลาเซีย แบ็กซ้ายดาวรุ่ง ลงเล่นเป็นตัวจริง และเลือกที่จะ drop กัปตันทีมอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์โดยให้ราฟาเอลวาราน ลงเล่นคู่กับลิซันโดรมาติเนส และส่งแอนโทนีอีลังกาลงประจำการในตำแหน่งปีก พร้อมโยกมาคัสแรดฟอร์ดไปเล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าแทน ทำให้คริสเตียโนโรนัลโดต้องเริ่มต้นกับการเป็นตัวสำรองข้างสนาม ด้านทีมเยือนที่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บล้นทีม โดยเกมรับต้องใช้โจโกเมสเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟ ส่วนแดนกลางใช้งานเจมมิลเนอร์ ฮาวิเอลเลียต และกัปตันจอร์แดนแฮนเดอร์สัน และแดนหน้าต้องส่งโรเบโตฟิมิโนลงเล่นแทนดาวินนูนเยส ที่เริ่มต้นโทษแบนตั้งแต่ในนัดนี้ และเพียงนาทีที่ สิบหก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ จากจังหวะที่อีลังกาจ่ายเข้ากลางมาที่เจดอนซานโช จับบอลด้วยเท้าซ้าย ก่อนจะหลอกยิงจนเจมมิลเนอร์ และอลิสันเบเกอร์เสียจังหวะ แล้วแปเข้าไปอย่างสวยงาม และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้โดยรูปเกมของลิเวอร์พูลในวันนี้ทำได้ไม่ดีนัก เมื่อเกมในแดนกลางถูกบีบเร็ว เพราะนักเตะปีศาจแดงนั้นวิ่งสู้ฟัดกันอย่างเต็มที่ เริ่มครึ่งหลังแมนยูเปลี่ยนตัวก่อน โดยส่งอองโตนี่มาร์เซียลลงมาแทนอีลังกา และเขาก็เป็นคนที่จ่ายบอลให้กับมาคัสแรดฟอร์ด ยิงประตูขึ้นนำไปเป็น สองประตูต่อศูนย์ ซึ่งถือเป็นประตูที่สำคัญมาก เพราะการที่ลิเวอร์พูลเสียประตูเพิ่มทำให้จังหวะของการตั้งเกมรุกต้องมาชะงักไปอีก จนกระทั่งลิเวอร์พูลต้องส่งฟาบินโยลงมาแทนที่เฮนเดอร์สัน หงส์แดงจึงสามารถคุมแดนกลางได้มากขึ้น และหลังจากนั้นในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด ลิเวอร์พูลก็ได้เตะมุมเข้ามา และบอลก็ไปตกอยู่ที่ฟาบิโอคาวันโย ยิงจังหวะแรกดาบิดเดเคอาปัดออกมา แต่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็มีสัญชาตญาณที่เร็วพอ พุ่งโหม่งตีไข่แตกตามมาเป็น สองประตูต่อหนึ่งจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะไปก่อนในยกแรก สองประตูต่อหนึ่ง ซึ่งในส่วนของผู้ชนะก็ต้องปรบมือให้กับเอริกเทนฮากที่กล้าตัดสินใจเด็ดขาดทั้งในเรื่องการเลือกตัวผู้เล่นและการลงโทษในวันที่ทีมทำได้ไม่ดี รวมไปถึงต้องชื่นชมนักเตะด้วยที่แสดงให้แฟนบอลได้เห็นในสิ่งที่ขาดมาตลอด นั่นก็คือหัวใจและความทุ่มเท ส่วนในด้านของผู้แพ้ สิ่งที่ต้องแก้ไขก็คือในเรื่องอาการบาดเจ็บของนักเตะ และการขาดหายไปของดาร์วิน นูนเยส นั้นสำคัญเพียงไหน ซึ่งเป็นอันว่าในยกแรกของศึกนี้ ปีศาจแดงสามารถเอาชนะไปก่อนได้ แล้วเราก็ต้องรอดูกันต่อในยกที่สอง ว่าหงส์แดงจะสามารถเอาคืนได้หรือไม่ เพราะศักดิ์ศรีของคู่นี้ไม่มีวันเสื่อมคลาย